สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แบทบ้านทุ่มสุขูสุคนนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับ มากินนะพี่น้อง นี่ข้าวปุ้นเหลือนะครับกะเล่นเฮ็ดน้ำยาเมื่อวานน่ะเนาะพี่น้องข้าวปุ้นเหลือนะครับมื้อนี้คิดอยากกัน เคลื่อนหยังล่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านี่นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ตัวนี้นะครับแบทต้มน้ำปลาร้าใส่กับกะปินะครับ แล้วก็ปรุงด้วยผงชูรสนะพี่น้องนี่นะครับ น้องผักก็สิมีพวกผักกั้นจองนะครับ แล้วก็พวกหอมใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับแบทมีนี่พร้อมพี่น้องเบิ่งครับนี่ ดักแด้เนาะพี่น้องนี่นะครับ ดักแด้คั่วนะครับ มากินกับนะครับ พี่น้อง อีกระปูทอดนะครับ ซื้อมาอันสิบบาทนะพี่น้องนี่นะครับ อีกระปูทอดครับเดี๋ยวไปซื้อวางไว้เป็นเครื่องเคียงเนาะพี่น้อง นี่นะครับโอ้ตัวใหญ่ดีแท้ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ซงน้ำปลาร้าเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ราดลงไปเลยนะครับ เราจะปรุงด้วยพริกนะครับ นี่นะครับ ราดพริกลงไปนะครับ เราจะข้าวคั่วนะครับ เดี๋ยวตัดแบบว่าตัดเค็มนะพี่น้องด้วยบักนาวนะครับ จักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้แบบที่ทรงนะพี่น้อง อย่าใส่มือนะครับ โอ้หอมนะครับคือลาบเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าอีกก่อนนะ นี่นะครับพี่น้องมาเด้อนะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนะครับพี่น้อง กินนำกันนะครับ โอ้น้ำลายแตกเลยผม อืม ตัวแสบมือครับพี่น้องมึง มือแดงใจบ้างนะครับ ผักกันจองเนาะ ปกติมันจะลวกนะครับผักกันจอง มันนี่แบบกินสดเบิ้งนะพี่น้อง เป็นรสชาตินะครับ อืมดักแด้มันดีดีพี่น้อง นี่นะครับ อืม นัวนัว ดักแด้นัวดีดีพี่น้อง นี่นะครับ ทอดอีกระปูพี่น้อง ถุงละสิบบาทนะครับเพิ่น มาขายให้มื้อเช้านะครับ นัวอยู่ครับ โอ้เผ็ดบาดนี้ เห็นสีแบบที่ว่าบ่เผ็ดแต่ว่าพอดีบักพริกมันเผ็ดเนาะพี่น้องเจ้านี้ซื้อมายังเผ็ดนะครับบักพริก ซดดักแด้ครับมัน นี่นะพี่น้อง อืม ดักแด้นี่คือดีอะพี่น้องเพราะว่า มันนัวอยู่แล้วนะครับมันมันนัวๆนะพี่น้อง นี่นะครับ